บริษัทเราทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการฉีด พลาสติกขึ้นรูปจำพวกสินค้าพาเลทพลาสติก นะครับถังขยะรองรับมูลฝอยลังอุตสาหกรรม ลังประมง ลังเกษตร คอนเทนเนอร์ต่างๆเราเป็นบริษัทที่มีรูปแบบพาเลทมากที่สุดใน Southeast Asia และมีกำลังการผลิตพาเลทพลาสติกมากที่สุดใน Southeast Asia เช่นเดียวกันแผนธุรกิจของเราคือเรากำลังดำเนินการเรื่องของการลงทุนที่ต่างประเทศ นะครับโดยเฉพาะประเทศอินเดียซึ่งเรามองว่าประเทศอินเดียนี้มีศักยภาพในเรื่องของ ต้นทุนวัตถุดิบรวมถึงต้นทุนแรงงานและที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของการตลาด อินเดียมีประชากรอยู่ถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านกว่าคนนะครับซึ่งเรามีบริษัทอยู่ที่อินเดียแล้วชื่อบริษัท Winner Technoplast ส่วนในเรื่องของโครงการ ที โอ ไอ เอส ซี นะครับเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากสำหรับนักลงทุน ที่สนใจลงทุนในต่างประเทศนะครับเพราะว่าโครงการนี้ จะช่วยนักลงทุนในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในข้อกฎหมายต่างๆนะครับและช่วยประสานนะครับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งในและต่างประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนไทยที่จะไปลงทุนต่างประเทศ นอกจากข้อกฎหมายต่างๆแล้วนะครับ โครงการนี้ ที โอ ไอ เอส ซี ก็ยังช่วย ส่งเสริมนะครับให้ความรู้วัฒนธรรมของแต่ละประเทศว่าเหมาะสมกับการลงทุนประเทศไหนบ้างและโครงการ ที โอ ไอ เอส ซี นั้นเป็นโครงการที่ดีและเหมาะสมสำหรับนักลงทุนเป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับ